จ้าสวัสดีสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะวันนี้ก็กลับมาอยู่กับพี่มะเขือกันอีกแล้วหมูท่านนะช่วงนี้ก็มาจมปักกับอะไรก็ไม่รู้ Candy Candy นะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับเกม Candy Bonanza นะครับผมของค่าย PG นะวันนี้พี่เขือก็เอาทุนมาอยู่ที่สองร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับทุกท่านนะก็มา bet ราคาต่ำๆนะครับผมนะ bet ให้เด็กมันดูนะครับผมว่ามันเป็นยังไงนะครับผมนะสำหรับเกมนี้ก็เป็นเกม เก๋ากึกกันแหละนะครับทุกท่านนะก็ไม่ได้เอาทุนมาเยอะอะไรมากมายนะทุกท่านนะก็เอามาแค่สองร้อยยี่สิบห้าดูนะครับผมนะก็เอามาลองดูเท่านี้ก่อนนั่นแหละนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมนะก็จะมาเริ่มกันที่ สองบาทสองบาทนี่แหละนะไม่ต้อง ไปเยอะกว่านี้หรอกนะนะครับผมนะไปไปเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับผมนะก่อนที่จะระหว่างรับชมรับฟังกันก็ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมนะเนี่ย มันก็แปลกเนาะก็เกมนี้เวลามันจ่ายมันก็มีตัวคูณเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้แต่ทำไมคนไม่อยากกันเล่นวะนะครับผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะ มันก็สนุกดีนะทุกคนนะครับเพื่อทุกท่านนะเพลิดเพลินดีเหมือนกันนะก็คือมันทุกรอบที่มันจ่ายมันเพิ่มตัวคูณนะครับผมนะมันเพิ่มตัวคูณไปเรื่อยๆนะครับผมยิ่งยิ่ง combo หนักมันก็ยิ่งไปหนักนะครับผมนะ เออไอ้นะบอกเลยว่ามะเขืออิ่ม อิ่มจริงๆนะครับผมนะ อือหือ ไม่ตรงรายการจ่ายเท่าไหร่เลยนะจ๊ะนะ มาโอเคนะมันจ่ายน้อยแต่ว่าถ้าเกิดตัวคูณนะครับผมนะมันคูณไปเรื่อยๆนะทุกท่านมันก็จ่ายหนักเหมือนกันเห็นไหมคูณสองมาสิบสองนี่แบบนี้แล้วดูวายสิเห็นไหมล่ะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนะครับคูณสามแล้วนะคูณสามนะ เห็นไหมครับผมตัวคูณมันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมยิ่งเรา combo ไปได้เยอะเท่าไหร่มันก็ยิ่งจ่ายนะทุกท่านนะครับผมนะ ก็ลองมาโดดมาตำกันได้นะครับผมเกมนี้นะครับผมนะ สำหรับเกม Candy Bonanza นะจากของค่าย PG สำหรับ scatter ก็จำไม่ได้แล้วมันใช้กี่ตัวนะน่าจะสามตัวขึ้นไปแหละนะครับผมก็ไม่ได้มาเล่นนานแล้ววันนะก็ไปเล่นแต่เกมใหม่ๆนะครับผมก็ยังไม่ค่อยได้กลับมาเล่นเกมเก่าๆเท่าไหร่เลยตอนนี้ก็ยังไม่มีจังหวะแตกอะไรมากมายเลยนะทุกท่านนะครับผม เอ้ยไป ที่ bet สองบาทเดี๋ยวมันจะมีโอกาสทำให้เราเปลี่ยน bet ได้ไหมตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยขยับนะเอาทุนมาแค่สองร้อยกว่าบาทนะครับผมมา free game เข้าเหรอเข้าจริงๆอ่ะเข้าก็ดีสินะมาไอ้อนันต์ไงเลยไปแล้ว ไม่น่าได้ทุกท่านนะไม่น่าได้ไม่น่าได้นะครับผมแบบนี้นะ โอเคได้มาตัวอะไรวะ วายมาแบบนี้นะครับผมมีลุ้นมีลุ้นทุกท่านมีลุ้น แปดคูณสองสิบหกนะครับผมโอ้โหแบบนี้รับรองบอกเลยว่ากินหวานเจี๊ยบๆเลยแบบนี้นะ แพงซะด้วยยี่สิบสองโอ้โหแต่วายไปอยู่ลึกไปว่ะ ได้ปะวะ ไม่น่าได้นะแบบนี้นะครับผมนะ แต่ก็โอเคนะได้มาสี่สิบสองบาทนะครับผมนะ อ่านะโอเคไปไปไหลไปไปต่อไปต่อนะครับผม โอเคมาคอมโบกันต่อครับผม มีไหมรายการจ่ายไม่เจอนะรายการจ่าย ฮึบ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  เหมือนจะเงียบเงียบส่งเงียบเงียบแล้วนะแบบนี้นะครับผมนะ ไม่ชอบเลยนะแบบนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวสัก หมุนไปสักให้มันครบห้าสิบรอบแล้วเราไปเปลี่ยนเบียดกันไปที่ สามบาทดีกว่าทุกท่านนะแบบนี้น่าจะแบบไม่เข้าตาเท่าไหร่เลยนะครับผมนะ อือหือนะแบบนี้นะครับ ไม่รู้ว่าโอ้สิบแปดได้มาสามสิบหกวายเต็มแผงแบบนี้ สามสิบหกคูณสามเป็นหนึ่งร้อยท่านผู้ชมมาแล้วมาแล้วมั่งเนี่ยมาแล้วคูณสี่มาอีกครับผม ศูนย์จุดแปดศูนย์ จ่ายได้ยังไงเราที่ ศูนย์จุดแปด นะครับ อือหือแต่มันก็เบียดละสองบาทแล้วนะจะเอาอะไรกับมันมากมายนะครับ อ่านะ ครับไปที่เท่าไหร่ครับผม หนึ่งร้อยสี่สิบหกนะ เออเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเบ็ดกันดีกว่านะคุณผู้ชมนะตอนนี้ก็มีสามร้อย สักเบ็ดละสี่บาทดีกว่านะครับผมนะเอาสักห้าสิบรอบคุณผู้ชมนะ เฮิบเฮิบ นะไป มาแล้วคอมโบหนึ่งชุดชุดที่สองมาไหมเรียบร้อยครับผมหายกริบไปเลย ถือเราต้องเปิดเทอร์โบนะครับผมนะอันนี้มันก็เทอร์โบของเกมนี้นั่นแหละนะน่าจะแหละนะมามาสาม ไอตัวอมยิ้มที่มันมีถุงครอบเนี่ยมันรู้สึกมันจะจ่ายแพงนะครับ มาลูกปะไปต่อไปต่อครับผมนะ ฟรีเกมมาครับผมจอดพี่จอดจอดพี่จอดจอดอย่าลงไปลึกพี่ลงลึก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  อืมนะ scatter ไม่โผล่ไม่อะไรเลยนะครับผมนะยังไม่ได้ free game เลยนะ เอาสักหน่อยพี่ขอสักหน่อยสักหน่อยนะ อย่าให้เสียอย่าอย่าให้เสียชื่อนะผมพวกตระกูล candy ทั้งหลายแหล่นะอย่าให้เสียชื่อ มันไม่ดีมันไม่ดีนะครับผม candy มันต้องจ่ายนะของค่าย พี จี นะ อุตส่าห์มารีวิวแล้วนะครับก็ไม่ใช่อุตส่าห์มารีวิวนะไม่มีเกมจะเล่นแล้วนะครับผมคิดไม่ออกจะเล่นเกมไหนนะ ก็หมุนทุกวันนะนะ หมุนทุกวันปั่นทุกวันก็ไม่รู้จะไปเล่นเกมไหนแล้วนะครับผมตอนนี้นะ อยากให้ท่านผู้ชมช่วยแนะนำเกมมาหน่อยนะครับผมว่าจะให้พี่ถุยไปเล่นเกมไหนนะพนะโอ้โหผิดช่องนะครับ อันนี้ช่องมะเขือ พูดผิดตลอดเลยนะครับผมนะ อืมนะ หลับใส่ซะแล้วนะครับผมนะดีนะครับมันไม่หาวใส่ เสียดายจริงๆนะครับผมนะยัง นั่งเฉยๆไม่มีหลับครับผมนะนอนดูโทรศัพท์นั่งโทรศัพท์ไม่มีหลับนะครับผมนะ ทำการแสดงเมื่อไหร่หาวทันที หนึ่งหาวไม่เท่าไหร่นะครับสองหาวยังพอทนสามหาวมึงไปนอนเถอะนะ เออเฮ้ยวายมาอย่างนี้คูณสามไปต่อไหมครับผมเข้าฟรีเกมแล้วหรือเปล่าวะหรือมันต้องใช้สี่ตัววะ โอเคสามตัวนะครับผมพอดีไม่ได้กลับมาเล่นนานนะเกมนี้จำไม่ได้มันใช้สามหรือสี่นะ โอ้โห เอาแล้วอะไรวะอ้าว ฟรีเกมจ้าฟรีเกมฟรีเกมฟรีเกมจริงๆเหรอโอ้โหฟรีฟรีจริงๆนะ วายก็ไม่มานะครับผมนะดูดิ วายล็อกก็ไม่มาผู้ชมนะเหลือ โอ้โห เข้าฟรีเกมมาจ่ายไปสี่สิบเอ็ดบาท อะไรวะเฮ้ย เรียบร้อยนะครับผมนะแบบนี้นะเรียบร้อยนะ โอเคยังเป็นห้าสิบสองอยู่นะผู้ชมนะคูณห้าแล้วนะเรียบร้อยครับ เข้าฟรีเกมมาจ่ายห้าสิบสองบาท ยี่สิบบาทด้วยนะครับผมมองว่ามันบวกกับที่เรา แตกก่อนที่จะเข้ามาในฟรีเกมแล้วกันนะ โอ้โหเหลือจะเชื่อเลยนะ ไปเดี๋ยวเบ็ดพีชีพกันไปเลยนะครับผมหกบาทนะ โอ้โห กล้าใช้คำว่าเบ็ดพีชีพนะก็ต้องใช้คำว่าเบ็ดพีชีพทุกท่านว่าเราเอาทุนมาน้อยนะทุกท่านนะครับผมนะ หมุนต่อไปพี่ไม่ว่าแต่ว่าพี่พอเนี่ยน้องอย่าหาว ดีใจจริงๆเลยนะครับผมนะ รู้สึกว่ามีอำนาจในมือ อือหืออืมเรียบร้อยนะครับแบบนี้ ชึบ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  อือหือมีคอมโบต่อไหมครับผมตอนนี้เหลือสองร้อยกว่าบาทแล้วนะ ไหลไหมลูกไหลไหมไหลไหม ไม่ไหลว่ะราคานี้น่าจะยังไม่ใช่นะครับผมนะมัน ตะกุกตะกักยังไงไม่รู้นะนะมันราคานี้มันเหมือนจะจ่ายแต่ก็ไม่จ่ายนะ มันคอมโบถึงไปแค่ถึงแค่คูณสองอ่ะนะผู้ชมแล้วมันก็ไม่จ่ายนะครับนะ รอบนี้น่าจะแหละนะอัพไปเก้า สอง สิบแปดมา ฮ่า เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนเบ็ดนะทุกท่านนะครับผมแบบนี้น่าจะ ไม่ไหวไม่ไหวนะ อ้าวนี่ไงมาแล้วมาไม่ไม่ มันไม่โดนตัวแพงว่ะท่านผู้ชม อือหือเปลี่ยนอีกแล้วนะครับผมนะ จะมาเยอะแยะอะไรขนาดนั้น ผมน่ะเหลือจะเชื่อเลยนะ มาขยับมาที่แปดบาทนะครับผมว่าเราไม่ได้มีทุนเยอะแยะนะครับผู้ชมนะครับผมแล้วก็ต้องค่อยๆ ทยอยปรับปรับขึ้นไปนะครับผมนะแบบนี้นะครับผมนะเอาทุนมาน้อยด้วยแหละ เดี๋ยวรับรองนะครับผมคลิปหน้าจะเอาทุนมา หนักกว่านี้แน่นอนนะครับผม โอเคเริ่มราคานี้เหมือนทรงดีผู้ชมนะเหมือนทรงดี เหมือนทรงดีได้อยู่ได้อยู่สิบเจ็ดบาทแล้วนะแบบเริ่มไต่ๆขึ้นมาแล้วนะครับผมนะ โอเคละทรงนี้นะแบบนี้นะ ไหลต่อไปนะลูกนะครับผมแบบนี้นะคอมโบไปดูคูณสองมาแล้วนะผู้ชมนะ คูณสามไม่จ่ายนะครับผม อึบอึบนะ ยังไงยังไงลูกยังไง โอ้โหครับมาครับผม ไอตัวสีชมพูชมพูนี่คูณสองมาแล้วสีส้มไม่ใช่สีชมพูนะ อือหือ เมื่อกี้ยังชมดีว่าจ่ายอยู่เลยนะผมมาตอนนี้ก็เงียบซะแล้วนะ มีลุ้นอยู่นะครับผมลุ้นคอมโบโอ้โหคอมโบมา ไม่เข้าคอมโบซะด้วยสินะผู้ชม อึบยังไงยังไงลูก อือหือนะ วายก็ไม่เห็นจะมาวะเฮ้ย มาแล้วมาแล้วโอ้โหคูณสองว่ะน่าเสียดายมัน คูณเยอะอยู่เอาตัวคูณมาวายมาแบบนี้คุณผู้ชมเน้นเน้นหนาหนาเน้นเน้นเน้นว่ะ สองร้อยเจ็ดสิบสองวายมาหนาหนาแบบนี้โอ้โหโอกาสวายมาเยอะโคตรสูงคุณผู้ชม คูณห้ามาแบบนี้โอ้โหลุ้นมีลุ้นมีลุ้น scatter scatter มาไหมอืมไปคูณตัวหมดคูณหกมาร้อยยี่สิบ พันแตกแล้วบอกแล้วถ้า combo ยิ่งมันคูณลึกนะผู้ชมบอกแล้วนะครับผม ยิ่งมันไปลึกนะผู้ชมนะมันยิ่งจะแตกหนักแตกหนักคูณเจ็ดอะคูณเจ็ดจ่ายมาเท่าไหร่เจ็ดร้อยเก้าสิบสองบาทมันจ่ายเยอะกว่าฟรีเกมคุณผู้ชม โอ้โห จ่ายเยอะกว่าฟรีเกมอีกนะจ้าทุกท่านจ้าบอกแล้วนะเกมนี้ จริงๆเกมนี้มันไม่จำเป็นต้องเข้าฟรีเกมก็ได้นะเกมนี้นะ โอ้โห หมุนต่อไปลูกหมุนต่อไปหมุนต่อไปนะ แปดบาทมันก็โอเคแต่ว่า ถ้าเกิดเราไปเริ่มต้นตั้งแต่ตอนแรกๆมันน่าจะย่อยยับเหมือนกันนะผู้ชมนะน่าจะไม่ได้อยู่นานขนาดนี้นะครับผมนะ ปึ๊บ ปึ๊บยังไงวะ ยังไงยังไงลูกยังไงยังไงยังไง เฮ้ย สิไปต่อหรือว่าพ่อสำนีเว้ามาตี เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมนะครับผมเหนือจะ ไม่ค่อยเข้าแล้วแหละนะแบบนี้นะครับผมนะ เอาทุนมาสองร้อยกว่านะมันได้มาแปดร้อยเราก็ หยุดได้แล้วไหม นะคะ น่าจะหยุดนะครับผมพอหอมปากหอมคอกันนะทุกท่านนะมามีคอมโบต่อไหมมีวายมาเรียบร้อยแล้วแบบนี้ยาวๆใสๆครับผมนะ กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กไหลไปไหมอืมไม่ไหลว่ะเฮ้ย ทำไมวะนะอีกขออีกสักทีลูกขออีกสักทีเพื่อความมั่นใจ อืมอีกสักทีเดียวขอทีเดียว มีวายมาช่วยไหมมีวายมาช่วยกับผมสีชมพู มีวายมีวายมาไหมมีวายมาไหมไหมไม่มี นะ ไม่เป็นไร นะครับผมเดี๋ยวเราค่อยมาสู้กันใหม่นะทุกท่านนะแบบนี้น่าจะไม่โอเคเท่าไหร่ ไม่ใช่ไม่โอเคแล้วนะ กลัวมันจะเบียดไปแล้วมันจะหนักมากกว่านี้นะครับกลัวเราจะไม่เหลืออะไรเลยนะทุกท่านนะครับ เล่นก็ต้องมีสติกันด้วยนะครับผมโอเคนะครับผมและกำไรพอหอมปากหอมคอก็กำไรประมาณหกร้อยเลยนะท่านผู้ชมวันนี้นะครับผมนะ โอเคครับผมวันนี้พี่มะเขือก็ต้องลาทุกท่านกันไปก่อนนะครับผมสำหรับท่านใดที่ชอบใจชอบใจยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe นะครับผมให้พี่มะเขือกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีสวีดัสครับผมสวัสดีครับ